สวัสดีครับ เกษตรอินทรีย์ อินดี้ คลิปนี้ขอแบ่งปันและแชร์ประสบการณ์ การทำปุ๋ยหมักหญ้าสดด้วยสูตรง่าย สี่หนึ่งหนึ่ง สูตรที่ไม่เปลืองมูลสัตว์นะครับ ใช้อินทรีย์วัตถุ สี่ ส่วน ใช้มูลสัตว์ หนึ่ง ส่วนนะครับ ในคลิปนี้มูลสัตว์ที่ผมหาได้คือขี้วัวที่บดมาแล้วครับ และอีกหนึ่งส่วนคือรำอ่อน อินทรีย์วัตถุที่ผมสะดวกและหาได้ในคลิปนี้คือหญ้าสดนะครับ เกลี่ยหญ้าสดออกเพื่อที่จะวางมูลสัตว์ไว้ด้านบนทำเป็นชั้นๆนะครับ ขั้นตอนต่อมาคือโรยรำละเอียดลงไป มาถึงขั้นตอนผสมวัตถุดิบทั้งสามอย่างให้เข้ากันดีครับ ถึงตอนนี้ผมจะใส่อาหารจานด่วนลงไปนะครับ ในอาหารจานด่วนจะมีส่วนประกอบของจุลินทรีย์หน่อกล้วยด้วย เพื่อเร่งเวลาการย่อยสลาย หลังจากนั้นคลุกเคล้าวัตถุดิบทุกอย่างให้เข้ากันดีอีกครั้งหนึ่งครับ มาถึงขั้นตอนการเช็คความชื้นของกองปุ๋ยแล้วครับ กำดูไม่มีน้ำไหลย้อยออกมาตามง่ามนิ้วมือ ถือว่าความชื้นโอเคครับ ความชื้นจะมีอยู่ในใบหญ้าอยู่แล้วไม่ต้องเติมน้ำมากครับ โรยรำให้ทั่วกองปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งครับ ก่อนที่จะคลุม มาดูสภาพปุ๋ยหมักวันที่สี่กันครับว่าเป็นยังไงบ้าง ผิวกองปุ๋ยด้านนอกมีราขาวเกิดขึ้นเต็มครับ ด้านในหญ้าเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลกับสีดำ มีราขาวเกิดขึ้น อุณหภูมิร้อนครับด้านใน หมักปุ๋ยได้ถึงวันที่ สิบสอง แล้วครับ มาดูสภาพต่อว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ กองปุ๋ยยุบลงเยอะเลยครับ สีของหญ้ากลายเป็นสีน้ำตาล เดี๋ยวลองแกะดูด้านในเป็นยังไงบ้าง จะมีสีน้ำตาลกับสีดำ และมีผงเป็นสีขาวๆนี้ครับ อุณหภูมิด้านในตอนนี้กองปุ๋ยอุณหภูมิเย็นแล้วครับ สามารถใช้งานได้ไม่เป็นอันตรายกับพืชแล้วเมื่อหมักเสร็จแล้วผมจะนำปุ๋ยนี้ไปใช้ประโยชน์นะครับ ผมจะนำปุ๋ยหมักหญ้าสดมาใส่โคนมะม่วงนี้นะครับ ต้นนี้คือมะนาวแป้นนะครับ ที่เพาะจากเมล็ด ผมก็จะใช้ประโยชน์จากปุ๋ยหมักหญ้าสดเหมือนกัน คลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ